ใครไปแถวศูนย์ราชการ
แถวไหน เฮ้ยผมดูครับอากาศโปร่งดีนะ
ใครไปแถวศูนย์ราชการต้องใส่หน้ากากนะ เพราะฝุ่นมันเยอะ
<laughs> เยอะเหรอ
ฝุ่นมันเยอะ
โอ้อ๋อ
สิบเจ็ดมกราคม
จับตา
คดีคุณศักดิ์สยามยี่สิบสี่มกราคมคดีคุณพิธาถือหุ้นสื่อ
นี่ไงครับ ถือหุ้นสื่อไอทีวีตอนนี้ก็บอกแล้วเรื่องไอทีวีให้ดูประเด็นเดียวประเด็นมรดกน่าจะตัดทิ้งไปประเด็นว่าไอทีวีเนี่ยยังทำธุรกิจสื่อหรือไม่
อ่า อ่า คือ อ่านั่นแหละฮะนั่นแหละครับ
เรื่องเดียวนะจับตาเรื่องนี้ครับ
และก็สิ้นเดือนสามสิบเอ็ดมกราคมนัดวินิจฉัยคดียุบเออไม่ใช่ยุบพรรคพรรคก้าวไกลเนี่ยนะกระทำผิดหรือไม่ให้หยุดการกระทำหรือไม่
ล้มล้างล้มล้าง ล้มล้างการปกครองเออใช่ไหม
อ่า นะครับศาลเนี่ยนัดชี้คดีชี้ชะตาคุณศักดิ์สยามถือหุ้นคดีหุ้นบุรีเจริญเนี่ยฮะ
ครับ
ตอนนี้นัดเวลาเรียบร้อยแล้วนะสิบเจ็ดมกราคมเวลาสิบสี่นาฬิกาไม่ใช่ฟังหวยออกนะ
<laughs> แล้วไม่ตอนเช้าศาลประชุมก่อนใช่ไหม
ใช่
คือพอเสร็จแล้วก็อ่าน
คือเวลาประชุมเนี่ย
ครับ
รูปแบบการประชุมของศาลเนี่ยเขาหลังจากนัดแล้วเนี่ยเขาประชุมกันอาทิตย์เนี้ย
ครับ
เขาจะประชุมก่อนอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยเขาจะประชุมเสร็จแล้วก็อภิปรายกันเสร็จ
เออ ใช่
วันที่สิบสี่เช้า คำแถลงวินิจฉัยส่วนตนมาเลย
มาเลยใช่ไหม
พอคำวินิจฉัยส่วนตนเนี่ยตามซองเลยเนี่ย
อ๋อแล้วมาดูเพื่ออ๋อ อ๋อเราสองสอง
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยบอกว่าตัวเองวินิจฉัยอย่างนี้เสร็จ
อืมอืมอืม
ต้องทำคำวินิจฉัยกลาง
ออกมา
ออกมาและอ่านตอนบ่ายสอง
อืมอืม นี่ไง
นี่นะ
ข้อกล่าวหามีอะไรบ้างครับ
ข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับก็บอกว่าคงไว้ซึ่งหุ้นห้างหุ้นส่วนจำกัด บุรีเจริญคอนสตรักชั่น อ่าอันนี้นะ ทีนี้ก็บอกว่ามีแนวโน้มหากผิดเนี่ยหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคมปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้ว
หากผิด ตอนนั้นตอนนั้นหลุดอ่าซึ่งซึ่งซึ่งเนี่ยโยงถึงการยื่นบัญชีทรัพย์สิน
อ่า นะครับ แน่นอน
อันนี้อันนี้ยังไงไอ้ตรงนี้มากกว่าเนี่ย
เพราะว่าแปลว่าในอดีตเนี่ยแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือไม่
ผมย้อนกลับไป
ที่ปปช
ซึ่งไอ้นั้นเกี่ยวข้องกับการถูกอาจจะเคยยื่นต่อเรื่องเว้นวรรคทางการเมืองเหรอ
ก็ก็ก็โดนเลยอ่ะเพราะว่าคือถ้าแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเขาส่งศาลฎีกาถ้าลงโทษปั๊บถูกตัดสินตลอดชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ไหม โอ้ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าตรงนั้นมาเป็นนอมินีของของรัฐมนตรีเนี่ยนะ
ครับ นะ
มันเกี่ยวข้องกับนี่เลย
ผลประโยชน์ทับซ้อน
โอ้โหนี่
เพราะว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรี บุรีเจริญเนี่ยไปประมูลโครงการในกระทรวงคมนาคม
ประมูลและสัมปทานของคมนาคมพอสมควร
อ่า
นะนะสิ่งที่ได้ชวนคิดต่อไป
อ่า
หากภูมิใจไทยโดนหากคุณศักดิ์สยามโดนแล้วกัน
อืม
ย่อมต้องไม่พอใจพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรค
อ่าเกี่ยวอะไร
มี เกี่ยวอะไรศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสิน <laughs> เพราะว่าอย่าลืมนะคนที่ยื่นเนี่ยนะ
<laughs> มันเกี่ยวอะไร ครับ
คนที่ยื่น ร้องเรียนต่อคุณศักดิ์สยามเนี่ย
ครับ
เป็นพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคด้วยนอกเหนือจากก้าวไกลนะ
กับบางพรรคนะ ถูก
นั่นก็คือพรรคประชาชาติ
ปัญหาความขัดแย้งในพรรคร่วมอาจจะเกิดนะอันนี้เห็นยังบอกแล้วคดีของคุณคุณศักดิ์สยามนะ
อ่ะมี อ่ะ
มีผลต่อทิศทางด้านด้านการเมืองนะ
ครับอืม
แล้ว แล้วพี่ชัก
ตามคำร้องนี่คนที่ยื่นเนี่ยคือพรรคเพื่อไทย
เออใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นพรรคเพื่อคือจริงๆไม่ใช่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านแต่นำโดยพรรคเพื่อไทยไง
ตอนนั้น พรรคร่วมกันมา ถูกต้อง
ตอนครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยใหญ่สุดใช่ไหม
ครับ
ในฝ่ายค้าน เอาเข้าข่ายว่าผิดตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่วรรคสองหรือไม่
เออเนี่ย
นะ ห้ามสสหรือสวเนี่ยหรือกรรมาธิการเนี่ยมีส่วนว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการพิจารณาเสนอคำความแปรยติหรือการกระทำด้วยการใดๆที่มีผลต่อการใช้งบประมาณรายจ่ายเพราะ
ครับ ครับ เข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่
เพราะไอ้ห้างส่วนจำกัดอย่างที่บอกแล้วนะบุรีเจริญเนี่ยไปประมูลไง
ครับ อืม
แล้วก็ถ้า บริษัทนี้ยังถือว่าคุณ ศักดิ์สยามให้โนมินี
โอ้โห
ถือหุ้นเนี่ยไม่ขาดเนี่ยนะ
โอ้
มีปัญหาแต่ถ้าขาดแล้วไม่มีปัญหา
ถ้าขาดแล้วก็จบ
ครับ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็จบอาจจะออกดีนะ
เนี่ย เขาบอกว่าพฤติการเนี่ยก็เข้าข่าย
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าสี่และมาตราหนึ่งห้าห้าเกี่ยวข้องกับนิติกรรมสัญญา
ซึ่งคุณศักดิ์สยามเนี่ยก็ไปให้ปากคำ
ครับ
และก็พยานกันตั้งแต่ นู่นนะต้นเดือนมกราวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
ใช่ไม่ได้มีหุ้นนี้ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเมื่อปีหกสองเดี๋ยวจะให้ทีมกฎหมายรวบรวมข้อมูลและชี้แจงกับสื่อมวลชนตอนนั้น
นะครับ อืม
นะ
อืม
ทางฝั่งของก้าวไกลบอกว่าข้อมูลของบุรีเจริญไม่เปิดเผยชี้เห็นว่าหลังจากการโอนหุ้นแล้วไม่มีการโอนหนี้สินก้อนนี้ออกไปด้วยนะเอกสารเป็นการมัดตัวเขาว่า
ครับ คุณประกรณ์วุฒิเนี่ยนะ ไปเป็นเป็นนอกจากเกาะติดแล้วเนี่ยไปเป็นอะไรนะพยานของศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
เกาะติดเกาะติด คดีต่อไปที่เกี่ยวข้องคุณพิธาครับ
คดี อีกสองคดีนะฮะ ก็จะมีของพรรคก้าวไกลล้วนๆนะ
อืม
คดีที่หนึ่งเนี่ยจะวินิจฉัยกันวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
มกราคมเนี่ย
ไอ้นี้โอ้
ก็น่าจะเวลาเดิมบ่ายสองคดีคุณพิธาถือหุ้นสื่อ
ครับ
ไอทีวี
โอ้ไอ้นี้ไอ้นี้ลุ้นนะได้ลุ้นมากเลยนะ
ฮะ ก้ำกึ่งมาก
ก้ำกึ่งมากเรื่องนี้เรื่องนี้เพราะอย่างที่บอกคือพิสูจน์ว่า
ฮะ ก้ำกึ่งมาก
ไอ ที วี ยังทำธุรกิจสื่อหรือไม่
อ่า
ถ้าพิสูจน์ว่ายังทำอยู่คุณพิธาโดนฮะ
อ่าแต่โดนก็สมัครได้
ส่วนโดนก็สมัครใหม่ใช่
ถ้าว่างนะ คดีที่สองวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะหกเจ็ดเนี่ย
ครับ อืม
ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดตัดสินคดีว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยผิดกฎหมายที่ไปหาเสียงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่
มาดูอันดีคดีแรกเกี่ยวข้องคุณพิธาก่อนว่าด้วยการถือหุ้นสื่อ
ครับ
ไอที
อ่า
วี เนี่ย
อ่า
โอนหุ้นจริงเอ่อโอนหุ้นแล้วจริงหรือไม่โอนเมื่อไหร่
อืม อืม
สัญญาระหว่าง ไอ ที วี กับสบนขาดไปแล้วหรือยัง
อืม
นะสบนบอกบอกบอกเลิกสัญญาก็จริงแต่ว่ายังไม่ยังไม่ยังทำหน้าที่
คำตอบอันแรกไม่มีชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตั้งแต่ยี่สิบห้าพฤษภาคมปีหกหก
คำต้อง ถูก โอ้
หลังวันสมัครแล้ว
หลังวันสมัครแล้วไม่มีชื่อนะ
หลังเลือกตั้งแล้ว
ไม่มีชื่อหลังลงตั้ง
ไม่มีชื่อแต่เขาบอกว่าวันสมัครมีชื่อคุณ
เขานับที่วันสมัคร
ถูกต้อง
เพราะว่าคุณขาดถ้าไปทำธุรกิจสื่ออยู่วันสมัครเท่ากับว่าวันนั้นคือขาดคุณสมบัติ
ซึ่งตอนนั้น คุณพิธาบอกว่าถือในนามกองมรดก
อ่ามรดกมรดก
แต่ ปัญหาคือศาลเชื่อไหม
เพราะได้ดูเอกสารกองมรดกเป็นชื่อของคุณพิธาไง
ไม่มีวงเล็บ
ไม่มีวงเล็บ
นะ ซึ่งพี่วีบอกแล้วว่า
เรื่องของมรดก
คดีมรดกสู้ไม่ได้
มรดกน่าจะตัดตัดทิ้งไปแล้ว
อ่าต้องสู้นี้แหละครับว่าเป็นสื่อหรือไม่ซึ่งจะต้องดูว่าสัญญาระหว่าง
อืม
ไอ ที วี กับสปน.ขาดแล้วหรือยัง
นั่นแหละนั่นแหละ
นะ พยายามให้ข่าวว่าขาดไปแล้วเนื่องจากสปน.บอกเลิกสัญญาแต่ ไอ ที วี ร้องอนุญาโตตุลาการและตอนนี้เรื่องไปที่ศาลปกครอง
คือคำว่าพอร้องอนุญาโตตุลาการเนี่ยขาดกับการพักเนี่ย
อ่า
ความหมายมันต่างกันนะ
ตอนนี้พัก
ถ้าพักเนี่ยเขาถือว่ายังทำธุรกิจสื่ออยู่แต่ถ้าขาดคือไม่ทำแล้ว
เพราะ เพราะสปน.ไม่ใช่ที่สุดไง
เออใช่
พักรอคำวินิจฉัยของศาลปกครอง
โอ้โหนี่ตรงนี้บอกแล้วได้ลุ้นนะแต่ถ้า
นะ
ไอทีวีไม่ทำธุรกิจสื่อคุณพิธารอดกลับมาเป็นสสได้ปกติ
รอด อ่าอภิปรายต่อ
จะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่ก็แล้วแต่ฮะ
เขาเขาเขาเปลี่ยนเลย
อ่าแต่ถ้าผิดนี่ครับก็คือว่าที่ตอนสมัครในขาดคุณสมบัติ
ก็
หมดสิทธิ์การเป็นสสเลยนะหายไปเลยนะ
แต่สมัครใหม่ได้
ก็ สะกิดใครสักคนออก
ก็นี่
สมัครเขตที่ไหนก็ได้
ครับ
ไอ้นั้นไอ้นั้นไม่ไม่ยุ่งยากมาก
ครับไม่ยุ่งยากนะก็อย่างที่บอกนะมรดกน่าจะจบไป
ครับ
ลุ้นเรื่องเดียวว่า ไอ ที วี ยังคงความเป็นสื่อหรือไม่
มีความเป็นไปได้ ในแง่ของคุณพิธาคืออย่างที่บอกคือห้าสิบห้าสิบนะ
อ่าอ่า
แล้วแต่ศาลนะเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยเรื่องนี้ครับเนี่ย
คือ ไอ ที วี ตั้งต้นเป็นองค์กรสื่อชัดเจน
ตั้งต้นไง
นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ถูกสปน.ให้ยุติ
ยุติหรือว่าพักอย่างที่บอกคือสองคำนี้ความหมายต่างกัน
ตอนนี้ สปน.บอกให้ยุติแต่ อย่างที่บอก ไอ ที วี บอกเขาพัก
เอา
เพราะรอคำสั่งศาลปกครอง
วันนั้นวันนั้นไอ้ทาง ซี อี โอ ใช่ไหม
ครับคุณคิม
คุณคุณคุณทิมใช่ไหม
คุณคิม
คุณคิม
อ่า
คุณคิมไปให้เป็นปากคำ
ครับ
โอ้โหเนี่ย
อันนี้ต้องไปจับตาและก็ศาลจะวินิจฉัยวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ
จับตาตรงนี้ ครับอันวันคดีนี้มีลุ้นลุ้น
ลุ้น
ห้าสิบห้าสิบ
คดีเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ไปหาเสียงไว้จะแก้หรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองในเวทีถูกทนายความ
โอ้
อิสระนะฮะไปยื่นร้องว่าอันนี้เป็นการกระทำที่ขัดต่อ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ถือว่าล้มล้างก็คือว่าที่ผ่านมาก่อนเลือกตั้งก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่แบบหาเสียงว่าจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองหลังจากหาเสียงปั๊บถูกยื่นว่าการเสนอแก้มาตราหนึ่งสองนั้นเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
อืม อ่า ครับวันที่ยี่สิบธันวาคมที่คุณชัยชัยธวัฒน์ตุลาธนรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ ชัยธวัฒน์ อืม
ก็แถลงเรื่องนี้นะ
ครับ
บอกว่าไม่คิดว่าจะไปยุบพรรคเรื่องนี้เพราะว่าเป็นการร้องให้หยุดการกระทำเหมือนที่เราบอกก่อนหน้านั้น
ครับ ไปฟังย้อนฟังเสียงของคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรค ก้าวไกลณตอนนั้นครับ
คดีนี้เนี่ยเป็นการร้องให้ยุติการกระทำครับไม่สามารถที่จะไปไกลถึงเรื่องยุบพรรคได้การเสนอ ร่างกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างกฎหมายเรื่องใด โดยตัวมันเองแล้วนั้นไม่สามารถนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้มีการตรวจสอบความชอบ ด้วยรัฐธรรมนูญอยู่ในกระบวนการอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ก่อน ที่กฎหมายจะประกาศใช้นะครับดังนั้นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่การเสนอร่างกฎหมายเพื่อจะแก้ไขกฎหมายใดกฎหมายหนึ่งไม่เฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเท่านั้นทุกเรื่อง ไม่กระบวนการนิติบัญญัติตามรัฐธรรมนูญไม่สามารถนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้โดยตัวมันเอง
นี่ตามมาตราสองหนึ่งหนึ่งวรรคสี่คำวินิจฉัยของถ้าเกิดกรณีกรณีว่าผิดนะ
ผิด
กรณีว่ามีการผิดนะผิดนะว่าผิดเนี่ยเขาจะมีอะไรเขาจะสั่งว่าหยุด
อ่า ไอหยุดการกระทำ
เพราะในคำร้องที่ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญนั้นบอกไม่ได้บอกว่าให้ยุบพรรคนะ
ไม่ให้ยุบพรรค
เหมือนที่เหมือนที่หัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์พูดอะ
อ่ะ เราก็บอก
ให้หยุดการกระทำคือว่าห้ามนำเรื่องแก้มาตราสองไปหาเสียงอีก
อืม
ถ้ากรณีผิดให้หยุดการกระทำแต่ว่าในรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งหนึ่งวรรคสี่เนี่ยบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาด
อืม
มีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐตรงนี้
องค์กรอิสระเน้นกกต
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุตินะฮะสมมุติผิดและให้หยุดการกระทำเนี่ยกกตใช้เงื่อนไขนี้ใช้
ตอนนี้ไม่ต้องสมมุติแล้วพี่วีทนายธีรยุทธ์ซึ่งเป็นคนร้องเนี่ย
อ๋อ
รู้แล้วว่ามันไม่ถึงยุบพรรคในขั้นนี้
ไม่ถึงยุบพรรค
ไปร้องที่กกตไว้แล้ว
ใช่ไหม
ว่าอันเนี้ยให้คำร้องยุบพรรคเลย
เพราะต้องบอกว่าครั้งนี้นะถ้าศาลรัฐธรรมนูญแม้จะตีความให้ว่าผิดแล้วสั่งให้
หยุดการกระทำ
ก้าวไกลหยุดการกระทำห้ามนำหาเสียงเนี่ยแต่ว่าอย่างที่บอกคือไปกกตสามารถร้องต่อได้
ได้
ต้องดูต่อ
นะครับต้องดูนะครับ